เจอเลยกับ HOP INN โรงแรมเครือที่ใหญ่ที่สุดทั่วไทย ครอบคลุมเมืองหลักและเมืองรอง เดินไปทางไหนก็เจอ แถมยังมีกับต่างประเทศด้วยนะไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นหรือฟิลิปปินส์และเขาเปิดให้บริการมากกว่า สิบเอ็ด ปีมั่นใจในมาตรฐานเดียวกันทุกวันสะอาดสบายคุ้มค่ากับเตียงดูดวิญญาณแน่นอน รับรองไม่มีปวดหลังไม่ว่าจะเหนื่อยงานกับไหนก็ตามเขายังมีบริการน้ำดื่มไม่ว่าจะเป็นร้อนหรือเย็นพร้อมแก้ว
และ
take away ด้วยถ้าอยากได้ส่วนลดเพิ่มเติมแก่แค่สมัคร HOP REWARD ฟรี รับส่วนลด member ทันที เริ่มต้นที่ ห้าเปอร์เซ็นต์อย่างนี้เป็นร้านคาเฟ่
อย่าง
The Simple ของขอนแก่น ฉันแค่สมัครสมาชิกเขาเท่านั้น ฉันก็ได้รับสิทธิพิเศษในการมาร้านนี้ โดยได้รับส่วนลดค่าอาหารและเครื่องดื่มประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว และจะบอกว่าร้านที่เป็น partner ที่เป็นร้านอาหารที่อยู่ในเครือของ HOP INN นั่นมีแต่ร้านพรีเมียมทั้งนั้น เมนูมัทฉะมะพร้าวถูกใจฉันได้แถะหลังจากที่รีวิวมาเหนื่อยๆบอกเลยว่าเจอเมนูนี้เข้าไปดิฉันหายเหนื่อยเลยหนึ่งเมนูคือลิ้นจี่โซดาบอกเลยว่าทำถึงเกินวันนี้เอาน้องสาวมารีวิวด้วยบอกว่าทำถึงจริงๆน้องบอกว่าอยู่ขอนแก่นมาตั้งแต่เกิดไม่รู้เลยว่ามีคาเฟ่ดีแบบนี้ดา นี่แหละนี่แหละการเป็นสมาชิก HOP INN Reward มันดีแบบนี้ยังมีอีกหลายสิทธิพิเศษที่จะได้รับแค่สมัครเท่านั้นประสบการณ์ใหม่กับโรงแรม
และ เปิด
HOP INN Enjoy จ้ะ